สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีสุดๆ สำหรับเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนครับ เพราะตอนนี้ UStore by Com7 มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2563 นี้ครับ โดยเพื่อนๆ สามารถซื้อ iPad แล้วรับ Apple Pencil รุ่นแรกฟรีทันที หรือซื้อ iPad Pro แล้วรับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 ฟรีทันทีเช่นกันครับ หรือจะแลกซื้อหูฟังไร้สาย AirPods ในราคาเพียง 990 บาทเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหา iPad หรือ iPad Pro ให้ไวเลยครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ สำหรับเพื่อนๆนักศึกษาที่กำลังเล็ง MacBook หรือ iMac ก็มีโปรดีเช่นกันครับ โดยสามารถเลือกรับฟรีหูฟังไร้สาย AirPods ไปฟังเพลงกันเพลินๆ หรือจะเลือกรับ Apple Magic Mouse และ Ugreen USB-C Adapter เลือกกันได้ตามที่ต้องการใช้งานเลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะเพื่อนๆยังสามารถรับส่วนลดในการซื้อประกัน Apple Care ถึง 20% และส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์เสริมสูงสุดถึง 50% เลยครับ จากการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้ กับเจ้าหน้าที่ของ UStore by Com7 โดยตรง ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าโปรโมชั่นนี้สามารถเลือกชำระได้ 2 ช่องทางครับ นั่นคือเงินสดหรือบัตรเครดิต และก่อนที่จะซื้อต้องแอดบัญชีไลน์ก่อนนะครับ ด้วยการแอดบัญชี @UStore Com7 ตามที่แสดงบนหน้าจอตอนนี้ แล้วเข้าไปติดต่อเพื่อรับรหัสผ่านทางไลน์ทำการสมัครลงทะเบียน Unidays แล้วเอารหัสไปยื่นที่ร้าน UStore by Com7 ทุกสาขาครับ โดยเพื่อนๆต้องเตรียมบัตรนักศึกษาไปด้วยนะครับ ที่สำคัญโปรโมชั่นนี้ลูกค้าจะต้องชำระเงินสดล่วงหน้า 50% หรือรูดบัตรเครดิตเต็มจำนวนไม่สามารถผ่อนได้นะครับ และจะได้รับสินค้าภายใน 6 สัปดาห์นะครับ ไม่ได้รับเลยทันทีต้องรอก่อนครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อทาง Com7 ได้โดยตรง ตามหมายเลขที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ ผมมาแจ้งโปรโมชั่นให้เพื่อนๆได้ทราบเท่านั้นครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ไม่ได้มีโฆษณาอะไรนะครับสำหรับสาขาของ UStore by Com7 เพื่อนๆ สามารถเช็คร้านใกล้บ้าน หรือร้านที่สะดวกเดินทาง ได้จากข้อมูลที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ โปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2563 นี้นะครับ ไปจัดกันได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ